สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีการหาภาพหรือไอคอนนะครับ เพื่อเอาไปตกแต่งสื่อนะครับ เข้ามาเลยครับที่เว็บนี้ที่ ICONFINDER นะครับ search หาจาก Google ก็ได้นะครับ เขาการันตีว่าภาพของเขาเนี่ยมีมากจนถึงประมาณ 5 ล้านกว่าภาพนะครับ เกือบ 6 ล้านภาพเลยนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ต่อได้นะครับ มีทั้งฟรีและก็เสียตังค์นะครับ เราใช้ฟรีกันนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างนิดเดียวครับกับฟรีกับเสียตังค์นะครับ คราวนี้มันก็จะแบ่งเป็นหมวดเป็นเซตให้เรียบร้อยนะครับ แบ่งเป็นลักษณะ category ก็คือเป็นหมวดหมู่ให้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะวิ่งมาที่นี่ครับ category นะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บ เราก็คลิกอันไหนสักอันนึงก็ได้ครับ เข้าไปก่อนเพื่อจะให้เข้ามาหน้าตานี้นะครับ แล้วเราชอบอันไหนหรือหมวดไหนเราก็หาด้านซ้ายนะครับ จะเป็น menu bar อยู่นะครับ เป็น toolbar อยู่ แล้วก็จากนั้นก็ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะค้นหาก็ได้นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค แล้วก็ปิดนี้ออกไปจะได้เฉพาะหมวดของคอม นี่นะครับ พอเราเมาส์เลื่อนดูครับ เนี่ยเราก็สามารถจะเห็นภาพนะครับ ถ้าตัวไหนฟรีมันจะขึ้นฟรีที่มุมนะครับ เดี๋ยวผมลองดูแบบฟรีก่อนถ้าไม่เจอเรา search คอมพิวเตอร์แล้วก็ฟรีครับ โอเคนะครับแหมพอมีฟรีสังเกตครับมันจะมีมุมซ้าย ฟรีคือเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ถ้าไม่ฟรีเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เราคลิกไปดูนะครับ ถ้าเราชอบภาพนี้ ตรงนี้ถ้าพอใจกับตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่โอเค คลิกเข้าไปอีกครับที่ภาพ เพื่อจะเปลี่ยนข้อมูลวิธีการเปลี่ยนก็มาที่คำว่า Open in Icon Editor ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็จะเข้ามาหน้าโหมดของการปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ คลิกปุ๊บใส่ข้อความอะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราโอเคกับสิ่งที่เราเปลี่ยนนะครับ เราอยากจะได้แบบนี้ เราก็กดดาวน์โหลด จริงๆมันทำอะไรได้เยอะนะครับ ใส่ข้อความนู่นนี่ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าโอเคก็กดคำว่าดาวน์โหลดไอคอนตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกคุณภาพของการดาวน์โหลดผมกดดาวน์โหลดมาเลยครับแฟบเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ขอกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ อันนี้คือกรณีที่เราหาแบบฟรีนะ ถ้าเราลองหาแบบไม่ฟรีบ้าง ฟรีคือแก้ไขได้นะครับ ถ้าไม่ฟรีมันจะไม่มีอะไรขึ้นที่คำว่าฟรีที่มุมใช่ไหมเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอานาฬิกาตรงนี้เนาะนะครับตอนนี้มันจะขึ้นราคามาแจ้งนะครับว่าภาพนี้ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย เราไม่ฟรีเราก็พอเราจะกด Open Icon Editor ก็กดไม่ได้นะครับ เห็นไหมเขาจะไม่ให้เราปรับนะครับ แต่เราสามารถที่จะโหลดมาใช้ได้ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ บันทึกรูปภาพเป็น แล้วก็เซฟไว้ในเครื่องได้เลยครับ นี่ประมาณนี้ แต่ภาพคือเราไม่สามารถแก้ได้นะครับ เดี๋ยวลองโหลดอีกสักรูปแล้วกันนะเป็นคนนี้ ถ้าเราโหลดแบบไม่ฟรีให้โหลดแบบที่ติดให้จ่ายตังค์อย่างเนี้ยมันจะมีเส้นเงาๆนิดนึงครับแต่อย่าลืมว่าเราก็ไปใช้งานทั่วไปครับไม่ได้เอาไปทำเป็นสื่อที่ แบบ ต้องมืออาชีพเลยมากนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ใน PowerPoint อย่างเช่นอย่างนี้นะครับเราสามารถมาแทรกทำเป็นสื่อการเรียนการสอนหรือสื่อนำเสนอได้ นะครับนี่ผมลองนำมาฟ้าบ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเส้นครับบางอันก็จะมีเส้นอย่างนี้ เนี่ยฮะ อีกอันหนึ่งที่ผมทำเองเมื่อกี้ลองแบบแก้นะครับ เป็นอันนี้ อันนี้ก็คืออันที่เราเปลี่ยนสีได้นะครับเห็นไหมฮะเราก็จะได้ภาพสวยๆมา เยอะแยะเลยนะครับโดยง่ายๆเลยนะครับมาทำเป็นสื่อการเรียนการสอนได้ คราวนี้คลิกผิดแล้วครับคราวนี้แฟบขึ้นมา เห็นไหมครับมีหมวดมีอะไรถ้าเป็นเซตบ้างนะครับก็คลิกไปที่ ไอคอนเซตแล้วก็คลิกเข้ามาดูนะครับมันก็จะมีหมวดเซต คือแบ่งเป็นหมวดแล้วก็มีหลายๆรูปในหมวดนั้นนะครับอย่างเช่น เป็นกีฬาในการโอลิมปิกนะครับ นี่ครับก็จะมีหมวดเต็มหมดเลยใช่ไหมฮะ เราจะเอาอันไหนไปใช้ก็คลิกเข้าไปแน่นอนครับไม่ฟรีแน่ๆอันนี้ก็คลิกเข้าไปอีกครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาได้เลยครับดาวน์โหลดมาได้เลย นะก็เพียงพอสำหรับการเอาไปทำสื่อแล้วนะครับ ก็หวังว่า <coughs> เว็บ ICONFINDER เนี่ยคงจะช่วยงานท่านได้เยอะเลยนะครับ ในการที่จะหารูปภาพต่างๆผมเชื่อว่าที่เราคิดว่าอยากได้อะไรน่าจะมีหมดนะครับเพราะมีภาพเกือบ6ล้านภาพเลยนะครับ6ล้านไอคอนเลยนะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ